สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2024 วันนี้Fear and Greed Index 94 จากเมื่อวานนี้ 82 คลิปนี้ต้องพูดถึงข่าวประธาน Gary ประกาศลาออก หลังจากที่เมื่อคืนนี้ประมาณตี 1ตี 2เวลาไทย Gary Gensler ออกมาทวีตสั้นๆนะครับ แกบอกว่า 20 มกราคมปี 2025 ผมจะลงจากตำแหน่งประธาน SEC และแกก็สาธยายในเรื่องของ หน่วยงาน SEC เป็นหน่วยงานที่ยอดเยี่ยมมาก ทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานช่วยกันดูแลตลาดปกป้องนักลงทุน ทุกคนทำหน้าที่ข้าราชการอย่างแท้จริง ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานกับหน่วยงานนี้ ได้มานั่งเป็นตัวแทนคนอเมริกัน ในการส่งเสริมให้ตลาดทุนในสหรัฐเป็นตลาดที่ดีที่สุดในโลก และแกก็ทิ้งลิงก์ประชาสัมพันธ์ SEC เกี่ยวกับการประกาศลาออก จบ ความคิดเห็นคนไทยบ้านเรานะครับ ในช่องเราเนี่ย ท่านนี้บอกว่า น่าจะลาออกเลย อยู่ต่อมีแผนทำอะไรอีกหรือเปล่า ท่านนี้บอกทำไมไม่ออกตอนนี้ล่ะ จะเล่นงานใครส่งท้ายอีก ส่วนในต่างประเทศ ผมเข้าไปดูช่องข่าว CNBC ท่านนี้บอกว่า if he announces to resign, why not now นะถ้าเขาประกาศว่าจะลาออกทำไมไม่ออกตอนนี้เลยรออะไร คนนี้บอก why such a long countdown นะทำไมต้องมานับถอยหลังกันอีกต้องนาน question mark เพื่ออะไร นะครับ ไม่พอในการประกาศเนี่ยเพื่อน SEC เขาบอกประธาน Gary จะออกวันที่ 20 มกราคม ตอนเที่ยงวัน นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เข้าใจว่าแกจะมาตอกบัตรทำไมครึ่งวัน หรือแกจะทำสถิติ พักเที่ยงที่นานที่สุดในโลกหรือเปล่า นะครับ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ Gary ตอนนี้ประกาศลาออกแล้ว ช่องข่าว CNBC เขาวิเคราะห์นะครับ เขาบอกว่าในเชิงการเมืองเนี่ย มันเป็นการเปิดทางให้ฝั่ง Republican วางหมากได้ง่ายขึ้น ในการวางตำแหน่งว่าจะเอาใครมาดูแลอุตสาหกรรมคริปโต เพราะในเชิงปฏิบัติมันไม่ง่ายที่ประธานาธิบดีอยู่ดีๆจะมาไล่ออกประธาน SEC นะนักกฎหมายเอากฎหมายมากางเนี่ยเขาบอกว่า มันต้องให้ Gary ไปนั่งเป็นกรรมาธิการแล้วเอากรรมาธิการขึ้นมาเป็นประธาน แต่ตอนนี้ง่ายแล้ว Gary ลาออกเองนะครับ ทีนี้เหตุผลที่ Gary ลาออก 20 มกราคมแน่นอนมีนัยสำคัญ 20 มกราคม เป็นวันที่ลุงทรัมป์ประกาศสาบานตน เพราะนั้น Gary ก็ ตีเนียนนะผมออก 20 เพราะ ผมไม่อยากทำงานรัฐบาลทรัมป์ผมไม่อยากทำงานภายใต้ริพับลิกัน นะครับ เพราะนั้น ประมาณ 2 เดือนที่ Gary จะออกเนี่ย เดือนนี้เราเหลืออีก 8 วัน เดือนหน้ามี 31 วัน แกออกวันที่ 20 20 บวก 31 บวก 8 ก็ 59 วัน นะ 59 วันที่แกจะอยู่เนี่ย มันก็เหมือนกับสงครามประสาทที่เล่นกับ อุตสาหกรรมคริปโต สงครามประสาทที่ มันเคยเกิดขึ้นกับ ประธาน SEC คนเก่า นะคนเก่าน่าจำได้ 1 วันก่อนเจเคลตันออก ยื่นฟ้อง Ripple ฟ้องปุ๊บวันรุ่งขึ้นตอกบัตรเผ่นไปเลย แล้วก็ไปนั่งทำงานให้คริปโตโปรเจกต์ นะครับ แต่ข้อดีรอบนี้คืออะไรเพื่อนๆ ข้อดีคือสถานการณ์มันเปลี่ยน ตอนนี้เรากำลังจะมีประธานาธิบดีที่ถือคริปโตเล่น NFT เป็นเจ้าของ DeFi Project เรากำลังจะมีป๋าชาวไปนั่งเป็นที่ปรึกษาคริปโตที่วอชิงตันดีซีเรากำลังมีป๋าอีลอนไปสร้างกระทรวงโดชนะครับ เพราะนั้นรอบนี้เนี่ย ถ้าประธาน Gary ใน 60 วัน ถ้าแกเล่นสกปรกเนี่ย แกโดนปาไข่แน่นอน หรือถ้าเกิดแกแบบเกษียณแล้วอยากจะเที่ยวรอบโลก อยากจะนั่งตุ๊กตุ๊กดูวัดพระแก้ว อาจจะโดนเตะไข่ด้วย นะเพราะนั้นส่วนตัวเนี่ย ผมมองว่าแกน่าจะออกแบบ ค่อนข้างเงียบ เอาของใส่ลังมาม่าแล้วก็moonwalk ออกจาก ออฟฟิศที่ SEC นะครับ ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ย มีคนเสียดายไหมที่ Gary ลาออก มีนะครับ ท่านนี้บอกว่า มีใครเสียใจบ้างวะที่มึงออก อันนี้ไม่ใช่นะครับ ขออภัย ท่านนี้นะครับบอกว่าขอบคุณที่ให้ผมได้ของถูก ถ้าไม่มีท่านผมคงจะได้พอร์ตเล็กนิดเดียวนะท่านนี้บอก อยู่ต่อได้ไหม Gary ผมตกรถ555นะครับ ก็สรุปเลยมีทั้งคนเสียใจและมีทั้งคนดีใจ แต่ส่วนตัวเนี่ยเพื่อน ส่วนตัวรู้สึกเสียดายนะเสียดายที่ว่า ในตอนปี 2020 เนี่ย ตอนนั้น มันเป็นเรื่องใหญ่มาก ที่ อาจารย์จาก MIT ที่สอนเรื่องบล็อกเชน กำลังจะมานั่งเป็นประธาน SEC ตอนนั้นทุกสื่อข่าวพูดถึงทุกสื่อข่าวพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนนี้อาจจะมาเปลี่ยนอุตสาหกรรมคริปโต คนนี้อาจจะมาเปลี่ยนคดีระหว่าง SEC กับ Ripple ผลปรากฏ Gary มานั่ง ไปให้สัมภาษณ์กับหรือไป ประชุมกับสภาคองเกรส เขาถามง่ายๆ Ethereum เป็น Security หรือเปล่า มือสั่นแดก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 ตอบไม่ได้
Is Ether a commodity or a security?
Without speaking to any one
I know you've repeatedly said that you're not going to speak to one, except you've spoken to one, Bitcoin.
token, it's a matter of facts.
นะครับ แล้วเพื่อนๆนึกภาพ ถ้าอาจารย์ตอบไม่ได้ นักลงทุนตาดำๆอย่างเราเนี่ย เราจะกล้าพูดไหมว่าอะไรเป็นหรืออะไรไม่เป็น Security นะ ถ้าผมย้อนกลับไปสมมติ ผมจบม.6 แล้วเอาคะแนนไปสอบเทียบที่ MIT เนี่ย ผมว่าเขาเห็นคะแนนเนี่ย admission เขาคงบอกน้อง น้องไปเรียนเพาะช่างเหอะ น้องไปเรียนช่างเชื่อมดีกว่า น้องจะได้มีอาชีพเลี้ยงดูตัวเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ แต่ผมยังตอบได้ว่า Ethereum ไม่ใช่ Security เพราะนั้นการที่ Gary ประกาศลาออกเนี่ย สมควรแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆทางบ้านคิดไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Your view on Bitcoin, you
ประธาน Gary มุมมองของคุณ เกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ย
comments on this. You believe Bitcoin is
คุณคิดว่า Bitcoin ไม่ใช่ Security ใช่ไหม
not a security. Is that true?
I think the staff of the SEC have also
ผม และเจ้าหน้าที่ SEC ก็มอง
Well, I'm just asking you this question.
อย่างนั้น
It's not a gotcha
ประธาน Gary ผมถามคำถามง่ายๆ นี่มันไม่ใช่ คำถามยากๆนะถามง่ายก่อนจะ
softball into the hard question.
ไปถามยาก
You think Bitcoin is a security?
คุณคิดว่า Bitcoin เป็น Security เปล่า
I think I've said this in the past.
ผมเคยพูดไว้แล้วครับว่าผมคิด ว่ามัน
I'm asking you to answer my
The Howey test.
ผมสั่งให้ตอบคำถามเดี๋ยว
question now.
นี้มันไม่ควรจะยากนะคำถามเนี่ย
This is not supposed to be hard.
I said it does not meet the
Just answer.
เพราะผม รู้ว่ามันไม่ยากแต่มันไม่
Howey test.
เข้าข่าย
However we end up.
Howey Test ครับ
So it doesn't meet the Howey test.
โอเค ถ้ามันไม่เข้าข่าย Howey Test อย่างนี้มันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ใช่ไหม
Commodity. Fair.
I
ผม ว่ามันไม่ใช่ Security ส่วนใน
would say it's not a security
Howey Test มัน
test is otherwise from other
เป็นของตัวอื่น
laws.